สวัสดีครับคลิปนี้เราจะพามาชมพิพิธภัณฑ์ วัดสามชุกครับอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีกับหลวงพ่อสมุหะใส
สมุใสติด
ในวัยเกือบร้อยแล้วนะครับ แต่หลวงพ่อบอกว่าเพิ่ง30 ปีหยกๆ <laughs> ผมเรียกหลวงตาแล้วนะครับเพราะว่าวัดนี้มีหลวงพ่อกับหลวงตาหลวงตาครับ พิพิธภัณฑ์นี้เกิดขึ้นยังไงครับ
ก็สาเหตุมันจะเกิดขึ้น ก็ หลวงตาเนี่ยไปทอดพระป่าโน่น ทอดพระป่านอกวัดหนองโพหลวงพ่อเดิมอะ
ครับผม
ไปเห็นของเข้านั้นละ ไปเห็นของเข้าไม่เยอะ
ครับ
ก็เรามาเกิดแรงใจจากอีกตรงนั้นขึ้นมาแล้วก็ถึงมา นึกถึงวัดเราเนี่ยก็วัดโบราณเก่าแก่ไม่มีของดูของเก่าโบราณเรามาให้เหมือนของเข้าอย่างเงี้ยนะ
เรามีเหมือนกัน แต่เราไม่ได้จัด
ไม่
ตอนนั้น
มีเพราะนั้นยังไม่เริ่ม
ครับผม
ก็เพิ่งไปเริ่มเมื่อ37เนี่ย
ครับผม
แล้วพอเริ่ม
เมื่อ 30 ปีก่อนประมาณ30 ปีก่อนปี37 2000
37นะ
ครับผม
นี่ได้กี่ปีแล้วก็ไม่รู้
นี่64 64 65ปีหน้า 65
นั่นแหละเริ่มจากนั้นเราเริ่มทีเล็กทีน้อย ซื้อมั่งถวายมั่งมากันเรื่อย
ครับผม
เลยทีนี้ก็ ซื้อมาเข้าก็เป็นกุฏิเนี่ยนี่เป็นกุฏิเล็กๆ
ครับ
นะครับเต็มนะเขาก็ต่อเพลินออกโน้นออกทางนี้
ครับ
เลยมาที่หลังเนี่ยมาเมื่อ40หรือไงเนี่ยมัน
ครับ
สร้างเป็นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นแหละก็
ในนี้มีอะไรที่โชว์ชาวบ้านได้บ้างครับที่แบบว่ามีของแปลกอะไรบ้างในนี้
มันก็ ต้องชมดูเองมันเยอะมันก็ว่า เยอะเหมือนกัน
มีเสามีสำริดหงส์สำริดสองตัว
ของสำริดสองตัว
สองตัวอันนี้เป็นของคู่วัดเลย
ของ อันนี้ของคู่วัด
ปกตินี่ประดิษฐานอยู่ไหนหงส์สำริดเนี่ย
ของก็ เมื่อก่อนก็ ทีแรกเลยนะเทียบเขาก็ทิ้งอยู่ตามใต้ทุ่นท่อทดมนต์ท่ออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นั่นแหละทิ้งมาตอนหลังนี้ก็หลวงพ่อกิ่งเขาก็เก็บไว้
ครับ
เก็บนี้พอหลวงตาเริ่มทำให้เกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาหลวงตาก็มาไว้ที่นี่
ครับผม
ก็ดู ก็ คนเก่าๆเขาเล่าว่าบอกว่าสมัยโบราณที่รุ่นพม่านั่นนะ
มาพม่าครองเมือง
พม่าที่มันมาตีอะไรเนี่ยโดดจงดงเจดีย์อะไรพวกเนี้ย
ครับผม
มันผ่านนี่ไปค่ายบางระจันเนี่ยมันผ่านนี่ถ้า วัดนี่ไม่มีห้องแล้วก็มันจะเผาหมดวัดไกลเนี่ยน่องโลงน่อง เผาหมด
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 ครับ วัดนี้ไม่รอดเผาเพราะมีหงส์สองตัว
เพราะมีห้องช่วงตัวเป็นสัญลักษณ์ของเขา
ครับ
เขาถึงได้ไม่เผา
ครับ
นั่นแหละก็
รู้
แต่เมื่อก่อนก็วัดแถวนี้เขาก็มีกันแทบทุกวัดปรากฏว่าเดี๋ยวนี้มันก็หายหมดแล้ว
มีกันทุกวัดเหมือนกัน
ต้องให้มีประจำทุกวัดทุกวัดเนี่ย
แต่นี้เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปบิดสไปอยู่ที่มัน
ก็หายหมด
ครับผม
หายมั่งหลักมั่งแต่ในสองตัวนี้เขาก็มีคนเก่านี่เขาเล่าบอกว่า
เคยรักเหรอ
เขาบอกให้เอาออกไปว่านอกไอ้นอกโนนเขาไอ้พวกขโมยมันบอกว่างั้นนะให้เนนให้
ครับ
เนี่ยลักเอาไปวางข้างนอกนะเอาไปวางข้างนอกเขาให้
เอาวางข้างนอกให้หน่อย
วางข้างนอกแล้วก็เขาให้กี่หมื่นไม่รู้
แต่ไปไม่ได้
ก็ปรากฏว่าไม่ได้ไปเอาไปไม่ได้ มันเอาไปหรอกพอรู้อย่างนั้นเขาก็ไม่ให้ นั่นแหละนั่น
<laughs> มีโจรมือดีนะครับมาให้ค่าจ้างเนนในยุคนั้นยุคหนึ่ง
ให้ นั่นแหละ
ครับผม
เลยก็ไปไม่ได้เลยก็
เดี๋ยวเราจะให้หลวงตาช่วยพาไปดูใน พิพิธภัณฑ์นะครับอันนี้เป็นที่เชิดหน้าชูตาของวัดเลยนะครับ อ้าวหลวงพ่อวัดนี้ในหลวงร.9เคยเสด็จ
มาสิ
หลวงพ่อทันไหมตอนนั้น
ตอนนั้นฉันยังอยู่โรงเรียนอยู่
เป็นเด็กนักเรียนอยู่
เด็กนักเรียน
ครับ
อยู่ แค่ไปมาจากนี้
มาหลวงพ่อเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
มาจากนี้ก็
มาเรือ
มาเรือ
ครับ
มันอะไรล่ะตรงกาวเขาวางศิลาฤกษ์ดอนเจดีย์ด้วย
ครับผม
นั่นแหละเขามาเรือนี่เขาว่าจะไปขึ้นที่ประตูน้ำแหละ
ครับ
เขาทำให้ขึ้นที่โน่นนะ
ครับ
เธอก็ เรืออะไรเรือ
เรือพระที่นั่ง
พระที่นั่งเขาขึ้นหน้ามาก่อน
ครับ
เขาไปจอดประตูน้ำเขามาให้จอดนะพวกทางประตูน้ำเขามาให้จอดนี่ อันนั้นก็ไม่รู้จะไปจอดนั่นก็กลับมาวัดที่มาจอดที่หน้าวัดนี่
ครับ
แล้วในเรื่องเขามาที่ล่างเขามาเห็นเรือเขาจอดนี่เขาขึ้นนี่
เขาจอดเลยในหลวงขึ้นนี่เลย
เลยก่อน
ครับผม
นั่นแหละแต่พอขึ้นนี่ก็เจ้าวาดเขาก็ไปคอยอยู่ที่โน่นหมดประตูน้ำโน่นหมด
เพราะว่าจะไปรับเสด็จที่ประตูน้ำ
ไม่ เด็ดพระเด็จที่โน่น
แล้วเจ้าวาดย้อนกลับมารับเสด็จไหม
นั่น แล้วก็ไม่รู้เขาไม่มีใครมารับเลยมีชาวบ้านสองไม่กี่คนหรอก
ตอนรับในหลวงรับเสด็จในหลวงอยู่
ต อนรับเนี่ยเห็นอยู่นั่นน่ะ
ครับ
ไม่กี่คนหรอก
ครับชาวบ้านในรูปนี้ตายกันหมดยัง
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วนะครับชาวบ้านที่อยู่ในภาพ
ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วตายหมดมีคนรุ่นนี้เขาเล่าต่อๆมาให้เท่านั้นนะ
24998นะครับในหลวงเสด็จ
2498นั่นแหละ
20กัน26 21กันยา ประมาณนั้นนะครับในหลวงร.9เคยเสด็จ
นั่นแหละแล้วปรากฏว่าพอไปนี่ขึ้นนี่แล้ว ลุงตานี่อยู่โรงเรียนโน้นโรงโรงโน่นนะ
ครับ
มันมีคลองไปนี่ไปหน้าวัดโรงโรงเขาบอกว่าเดี๋ยวในหลวงจะมาวิ่งไปดู
ดูที่หัวสะพาน
มา ฮะ มา
ในหลวงขับเรือไปตามลำคลองหนองโลง
ไปตามลำคลองน้องลงทะลุเขาดอนเจดีย์เลย
ครับ
นั่นแหละมาวิ่งมาดูไม่ทันเราเหลือมือหมุนโอ้ไหว
<laughs>
<laughs> ตอนนั้นเขาบอกในหลวงจะมาเขาลื้อสะพานออกหมดชักสะพานออก
อ่า อ่า
ตรงกลางนี่เดินไม่ได้ช่วงระยะนั้นนะ
อ่า
เวลาชั่วโมงนั้นนะเขา เลือหมายเลย
นี่นะครับครั้งหนึ่งในหลวงร.9เคยเสด็จที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
วิ่งมาดูไม่ทัน
ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ หลวงตาอาจจะตะกุกตะกักหรือความจำ ไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับ
ไม่เต็มร้อยไม่เต็มร้อย
นี่หลวงพ่อหลวงตาพูดบอกเองนะครับว่าไม่เต็มร้อยแล้วแต่หลวงพ่อจะอยู่ให้เต็มร้อยตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
นี่ <laughs> ก็ยังไม่รู้ อันนี้ป่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อเอาข้างหน้าเป็นอะไรเนี่ย อันนี้เรืออะไรครับพ่ออันนี้เอาเนื้อเล่าก่อน มาเล่าก่อนเลยครับเรือลำนี้
ก็เรือของ
เรือมหาเศรษฐีนะครับ
มหาเศรษฐี
คนมีเรือแบบนี้ต้องเศรษฐี
เศรษฐี
นี่นะครับสมัยก่อนนี่นะครับคนมีเรือแบบนี้ต้องเศรษฐีนะครับ
เศรษฐีก็เข้ามาทำ นั่นแหละเข้ามาถวายวัด
สี่แจว ครับ
นี่มันก็พังมาข้างล่างมาพัง
เอ้ย นี่เศรษฐีบ้านนี้ยังอยู่ไหม
นะ
บ้านนี้เจ้าของเรือนี้ยังอยู่ไหม
ตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วนะครับ
ท่าน
นี่นะ
ล้านเขาตายก็ยังตายหมดแล้ว
นี่นะครับ คือใครมีเรือแบบนี้เรือมหาเศรษฐีเลยนะครับนี่นี่
นั่นแหละ ก็เลยมัน
นี่ครับ
หมดเลือดตะกร้าไปช่องข้างก็พังแล้วหลวงตาก็มาซ่อมๆมาไว้โชว์ดูเล่นเฉยๆ
นี่นะครับถัดไปหลวงตานิมนต์เลยครับ นี่
อ้าว มานี่กัน
อย่าง อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนหลวงตาอันนี้อะไรครับนี่
นะ
ไอ้ที่เป็นโม่เนี่ย
อันนี้นี่สีข้าว
อันนี้เครื่องสีข้าวยุคโบราณนะครับทุกวันนี้ยังใช้
สีข้าวโบราณ
ทุกวันนี้ใช้ได้อยู่
นี่ยังใช้ได้อยู่
นี่นะครับเครื่องสีข้าวยุคโบราณนะครับ
เครื่องสีข้าวสีข้าว
โอ้ย ถ้ามีเครื่องแบบนี้นะครับบ้านนั้นรวยนะครับ เพราะว่าปกติเขาใช้ตำแล้วฝัดเอานี่นี่
พอสีแล้วก็ไปตำ
นี่นี่ นี่ที่หลวงพ่อเก็บไว้ให้ดูนะครับสี
นั่น
เครื่องสีข้าว
เครื่องสีข้าว
เอามีองค์มังกรเยอะพอสมควรนะครับ
โอ่ งก็มี
นี่
เยอะ มังกร5 เล็บ4 เล็บ
ครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินช้านิดหนึ่งนะครับคุณพ่อหลวงตา นี่วัดนี้รอดนี่ไม่โดนเผาเพราะหงส์สี่ตัวนี้ นี่นะครับหงส์สำริดคู่นี้ใช่ไหมพระอาจารย์
คู่นี้คำในคู่นี้
หงส์สำริดคู่นี้นะครับ เอาไปดูอาวุธปืนก่อน นี่ อันนี้นะครับหลวงพ่อจะไปนี่เป็นคลังอาวุธเลยนะครับถ้าใครยังไม่อันนี้เป็นอะไรครับพ่อตูน
นี่หินบดยาหม้อโบราณ
หินบดยาหมอโบราณนะครับ
เนี่ยหินบดยาหม้อโบราณ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์หาปลาในนี้ก่อนนะครับบางอย่างสูญหายไปแล้วนะครับ
เนี่ย ได้หมดแล้วนั่นฉมวก
นี่ปลาตัวใหญ่ก็เก็บไว้แทงปลาเลยพ่อ
แทงปลาตัวใหญ่ต้องตัวใหญ่ตัวขนาดเศร้า
โอ้ย
เนี่ยเขาว่า
แถวนี้มีปลาตัวขนาดเสาเหรอ
ขนาดเศร้าปลาชะโดปลาอะไรเงี้ย
นี่นะครับ
นี่ก็ดูที่ของใหญ่ๆมันใหญ่ทั้งนั้น
ต้องปลาต้องตัวใหญ่มากนะครับนี่
ตัวใหญ่ นี่ชนักพุ่งปลา
อันนี้ชนะไม่ใช่ฉมวก
ไม่ใช่ ชนักที่ว่า ไอ้ เอ็งมีชนักติดลั่งไงนี่แบบนี้นี่โบราณไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้ต้องปลาตัวใหญ่มากนะครับ
ปลาตัวใหญ่นี่ก็เทียบโคกที่นี่ พอพุ่งไปจะถึกแล้วก็ปล่อยตามไป
ให้ปลาหมดแรงปลาต้องตัวใหญ่ตัวเท่าเสานี่
ให้ปลา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็น่าเศร้านะ
ครับ หลวงพ่อทันไหมปลาตัวใหญ่ขนาดนั้น
ทัน
โอ้ยที่แม่น้ำท่าจีนเขาได้ปลาตัวใหญ่ขนาดเสา
ขนาดเศร้าเนี่ย
เป็นปลาอะไรเป็นปลาช่อนปลาชะโด
ดูว่าพวกปลาชะโดอะไรพวกเนี้ย
ครับผม นี่นะครับหลวงพ่อปืนทุกนี้ถูกขึ้นทะเบียนหมดแล้วนะครับ
คน
เป็นปืนอะไรครับ
คนสิ้นขมาด
อันนี้เป็นปืนอะไรครับพ่อ
ข้างบนปืนลูกโม่พวกอะไรก็อะไรมั่งก็ไม่รู้นี่ลูกซอง5 นัดปืนแก๊ป
ครับ ครับ
เนี่ย เลยมาเนี่ย
นี่นะครับ
นี่ก็ปืนไอ้ อะไรล่ะของญี่ปุ่นมั้ง
ครับผม
รุ่นสงครามโลกครั้งสอง
นี่นะครับนี่สะสมด้วยใจนะมีดดาบนี้ถูกใช้งานไหมครับพ่อ
นานมีที่ใช้งานแล้วอันนี้ไม่อันนี้
เป็นมีดดาบประจำกาย
นี่ของโบราณ
นี่นะครับ นี่นะครับมีมีดดาบ
มีดาบโบราณ
นี่นะครับที่หลวงพ่อนี่มีดอะไรเนี่ยแปลกๆนี่
ฮะ
อันนี้มีดอะไร
เนี่ย
อ่ะ
มันเป็นมีด
นี่
ไอ้อะ
อันนี้นะครับนี่นะครับมีดอะไรหลวงพ่อ
มันเป็นมีดพวกอะไรเครื่องยาสักเครื่องยาหม้อโบราณนะ
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำกันอีกทีนะครับ
มันมีดไอ้ปลาบูจิน
มี มีดตัดสับปะเลอด้วย
สับเปลือ
สับปะเลอวันนี้ไหมครับ
ที่วัดแถวเนี้ยแต่มันมีเรือพวกลูกรุ่นล้านเขาก็ เอามาถวายมันเขาเก็บไว้แล้วเขาตายเจ้าของตายหมดแล้ว
นี่นะครับนี่มีโบราณนะครับ
นี่มีธัญญา
นี่มีธัญญา มีทรงต่างๆบอกลักษณะการใช้งานนะครับ พระกำแพงศอกที่นี่เอาพ่อหันทางนี้นี่ครับผม
กำแพงศอกที่นี่
กำแพงศอกวัดไหน
มีเยอะ ก็วัดพระธาตุมั่งอะไรมั่งเยอะ หลายที่
อันนี้นะครับก็มาชมได้นะครับ
วัดพระธาตุ
ไม่เสียค่าชมนะครับ
ไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียค่านี่นะครับ นี่โอ่งมังกร5 เล็บ 4 เล็บ
เนี่ย
มีไม่น้อยนะครับ
ห้าเล็บ
ครับ
นี่ก็เป็นเรือนะเนี่ยเป็นเรือนะ
โอ้ยเรือบ้านนี้ ใครมีเรือขนาดนี้รวยหมด
ยาวยาวรวย
บ้านนี้รวยนะครับ <laughs> คือที่เราบอกความขนาดของเรือนี่บอกความร่ำรวยของคนได้เลยนะครับ
ใช่ ของร่ำรวยของคนนั่นแหละ
นี่นะครับ
เลยก็เลยจัดก็
ไอคนที่มีเรือใหญ่ๆเนี่ยนะครับบ้านไหนมีเรือใหญ่แสดงว่าตระกูลร่ำรวยแน่
ตระกูลร่ำรวยนั่นแหละ เลยก็ไม่รู้ว่าไว้ที่ไหนก็เลยมาต่อตู้ใส่ไปให้ก็เลยเอาไว้โชว์ด้วยอะไรด้วย
นี่นะครับเรือของวัดนะครับ
เนี่ยที่เริ่มก็แรกตอนแรกเนี่ยมีระฆังสามโลก
ครับ
ก็โฮงสำเร็จเนี่ยทำเริ่มทำก่อนเขาเลย
ครับ เริ่มจากมีระฆังสำริด
เนี่ยระฆังมันของเก่าของที่วัดนี่เนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
นี่ อายุเกือบ100 ปีดิ
น่ากว่ามั้ง
ครับผม
นานนะ
นี่นะครับ ถ้วยกระเบื้องต่างๆนี่นะครับโบราณ
พวกกระเบื้องต่าง
หลวงพ่อมีลูกปัดด้วย
ๆลูกปัดเยอะ
ทำไมลูกปัดเยอะนะครับ
นี่แม่แรงโบราณ แม่แรง
มีแม่แรงโบราณนะครับ
โบราณอันนี้เขาว่า เป็นอะไรทำไม
ตาช่างเหรอ
ฮะ
ตาช่างวะ
ไม่ใช่แต่ทางเขาว่าที่ลามโซ่นักโทษอะ
อ๋อตรวน
ตัวมั้งเนี่ยมันทวงเขาเนี่ย
ครับผม
นั่นแหละ เขานี่เขาขุดได้มาจาก ดอนทางพระเลือดเนื้อดอนเจดีย์มาหน่อย
ครับผมสันนิษฐานว่าตรงนั้นเป็นคุกนะครับคุกโบราณ
ของคุก นี่
อันนี้เป็นลูกปัด
ลูกปัด
ที่ชาวบ้านบริจาคมานี่มีชื่อหมดเลย โอ้แต่ก่อนคนสุพรรณเล่นลูกปัดกันนะครับ
ลูกปัดเยอะเขาขุดกันได้เนี่ยต้อง
เขาขุดกันได้นะครับที่สำคัญคือที่นี่อาจจะมีแบงค์ชุดละแสนนะครับนี่
โน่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 
หลวงพ่อเก็บไว้เป็นงานอดิเรกนะครับ อย่ามาขโมยนะครับ นี่นะครับแบงค์ บาท
แบงค์บาท
แบงค์10 บาทยุคเก่าเต็มไปหมดเลยนะครับ
เออลืมไปข้างล่างน้องบานฮะ
นี่นะครับ นี่ทางนี้ก็เป็นแบงค์ด้วยครับนี่ เป็นงานอดิเรกที่หลวงพ่อเก็บไว้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ หุย โอ้ถ้านักสะสมแบงค์มาดูนี่ขอร้องนะครับมาดูแต่ตามืออย่าต้อง เดี๋ยวของจะหาย นี่นะครับ
เดี๋ยว
เอาว่าเข้าห้องนี้หน่อยเป็นภาพใครนี่เป็นภาพวัดใครนี่
ไป ต้องไป เดี๋ยววันนี้แป๊บไปเอาลูก
ไปนี่ก่อนหลวงพ่อเดี๋ยวเดินเลยห้องนี้
ต้องไปเอาลูกกุญแจ
อ๋อเดี๋ยวจะขึ้นชั้นบน
กุญแจไปชั้นบน
นี่นะเดี๋ยวหลวงพ่อนิมนต์ก่อนเลยครับ
เดี๋ยว
อันนี้มีดหมอใครครับพ่อมีดหมอใคร นี่มีดหมอโบราณนะครับ
นี่มงลูกด้วยหลวงพ่อเดิม
มีดหมอหลวงพ่อเดิม มีสแตมป์มีปินโตนะครับในห้องนี้นะครับ มีไม้กลายเป็นหิน นี่นะครับพิพิธภัณฑ์ วัดสามชุกนะครับ
นี่ก็มีไหมดูนี่ไหม
เดี๋ยวดูตรงห้องนั้นก่อนครับ ห้องนั้นเป็นอะไรครับพระพุทธรูปโบราณ
พระพุทธรูปโบราณ
ที่ขุดพบในที่นี่นะครับ นี่ห้องหลวงพ่อ นี่นะครับ ผมนิมนต์หลวงพ่อเลยครับ หลวงตา
ลูกปัด
อันนี้เป็นอะไรครับหลวงพ่อเป็นฝานหิน
นี่ลูกปัดนี่ขวัญ ให้สมัยยุค โบราณของโบราณสมัยธรวดีอ่ะ
ที่ขุดพบในพื้นที่นะครับ
พื้นที่เท่านี้
ครับผม
แต่เขาขุดกันลงตะปูยะตายายแล้วเขาโน้นนะเขา
โอ้นี่ภาพถ่ายโบราณนะครับภาพถ่ายในอายุเมื่อป.2550 2508นี่นะครับ หลวงพ่อหลวงตาบวชมาตอนอายุเท่าไหร่
ฮะ
หลวงตาบวชอายุเท่าไหร่ครับ
บท รุ่นล่างนี้มา45
อ๋อ
นี่ก็
นี่นะครับ มีตะเกียงโบราณด้วย นี่นะครับตะเกียงโบราณ โอ้ยถ้าใครมีตะเกียงนี้บ้านนั้นรวย
ลำเหลือ
นี่วันนี้ใครมีตะเกียง อย่างเก่งชาวบ้านอย่างเก่งสุดฐานะดีสุดก็ ตะเกียงเจ้าพายุ
นี่หกองค์เขี้ยว
มีองค์เขียวด้วยนะครับ
เขี้ยว
องค์เขียวนี่เป็นของที่ชาวบ้านร่วมช่วยกันบริจาคมา
ของชาวบ้านมาบริจาคมา
อยู่บ้านใบเดียวอันนี้มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ที่เห็นอยู่ ใครที่มีความรู้มากกว่านี้เนี่ยมาชมกัน
ตรงนี้หลวงพ่อเดิม
ครับ
แล้วมาแถบนี้หลวงพ่อมุ้ย
หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
ดอนไร่
ครับผม
ไอ้เหมียวมึง อยู่ที่มันเล่นเขาทำไมเนี่ย
เจอแมวปวดแล้วครับ นี่เรานี่อยู่ชั้นล่างนะครับ
ฮะ
นี่เราจะขึ้นไปชั้นบน
มีเหรียญ
เหรียญต่างๆเหรียญกระสาบที่ขุดเจอเหรียญบาท
เหรียญบาทที่รุ่นที่เราใช้ไปแล้วมั้งอะไรมั้งเนี่ย
นี่นะครับ
อะไรมั้ง
เป็นงานสะสมเล็กๆน้อยๆของหลวงพ่อ
นี่เงินกลมพดด้วง
ตรงนี้มีเงินคมพบด้วงนะครับ
ขุดได้มาจากวัดตรงโน้นที่แตงลงมาตรงเนี้ยหน่อย
ครับผม นี่นะครับเป็นเงินที่ขุดได้แถวนี้นะครับ โอ้โหนี่ถ้าใครผ่านมาในนี้นะครับหลวงพ่อเปิดทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นชั้นบนอยู่ หลวงพ่อใครเขาเล่นไฮโลอยู่เนี่ย ถ้วยไฮโลใครเนี่ย
ฮะ
ถ้วยไฮโลใครเนี่ย
โอ้ย
<laughs> นี่นะครับ จริงๆเขาเป็นถ้วยชานะครับแต่คนมาใช้เขย่าไฮโลนะครับ นี่นะครับมี2ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำชั้นหลวงพ่อนะครับผมเจอหลวงพ่อโดยไม่ได้นัดหมายกันนะครับ หลวงตา หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดหลวงตาเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับ หลวงตาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
83
83นะครับ ต้องใส่แจหลายตัวหน่อยนะครับ หลวงพ่อหีบไม้โบราณนะครับ
ที่โบราณ
หีบไม้โบราณจักรยานด้วย นี่นะครับ
อย่างด้วย
แต่ก่อนบ้านไหนมีจักรยานถือว่ารวยมาก นี่
สีผลิต
หีบเหล็กจักรยาน
จักรยาน
อันนี้นะครับ
โอ้โหเสื่อม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีคนมานะครับอาจจะ
ไม่ค่อยมีคนมาเจ้าของเขาก็ได้ขึ้นมาดู
ครับอันนี้เป็นอะไรครับ
ดูเครื่องท่องเรื่องอะไร
เค รื่องทองเหลืองโบราณนะครับ
มาทางนี้ก่อนมา
นี่ชั้นบนนะครับ ชั้นบนช่วงนี้ไม่ค่อยได้นะมีคนมานะครับปกติแล้วก็จะ นี่ของใช้เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน
ในกระดานชนวน
อ๋อกระดานชนวนนะครับเดี๋ยวนี้เขามีแท็บเล็ตเป็นกระดานชนวนแล้ว
เรียนเยอะเรียนทันเปล่า
ไม่ทันครับ
ไม่ทัน
นี่อุปกรณ์จักสาน
ก็
ชุดนี้เป็นชุดบ้านคนมีตังค์ทั้งนั้นนะครับ
ฮะ
เป็นชุดของชาวบ้านที่มีสตังค์นะครับ
ชาวบ้านพวกอย่างพวก
ครับผม นี่ของใช้ยุคโบราณนะครับที่เห็นอยู่นี่
นี่นั่งควายนั่งที่เขาจับช้างจับอะไรสักควายโบราณ
นี่หนังควายนะครับหนังควาย
ควาย
ถักเป็นเชือกนะครับ อันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวนี้กลายเป็นของหายากไปแล้วนะครับหลวงพ่อมีทีวีเยอะมากเลยนะครับนี่ใครมีเทปยุคเครื่องเสียงคนนี้เจ๋งเลยเนี่ย บ้านนั้นต้องรวยมาก
เดินดูนี่เดียว
ครับผม
นี่เปิดไฟ
ช่วงนี้เป็นอะไรครับพ่อ
เปิดไฟ
นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่
ตะเกียงเจ้าพายุ
ครับผม มีเจ้าเกียงเจ้าพายุมีของสะสมเยอะนะครับ
นี่ครับ
นี่ชุดเข็มขัดนาคนะครับ เข็มขัดเงินเข็มขัดนาคนะครับ มีหอยแบบต่างๆด้วย
นี่ของพวกขั้นท้องเรียกเขาขุดได้ขนาดนี้
นี่ขุดได้นะครับ
เขาขุดได้มาถวายวัด
ต้อง แสดงว่าต้องมีคนทำหล่นหายไว้
ฮะ
เขาทำหล่นหายไว้นะครับ เขาทำหล่นหายไว้ใช่ไหม
นี่เลย
ครับ
ไม่ นี่เขาขุด เขาขุดได้ที่ปลวกทุ่งนา
จอมปลวกทุ่งนา
ปลวกทุ่งนาแต่เขาว่าสมัยพม่าแล้วเขาจะไปฟังไว้นะฮะ
ฝังซ่อนไว้
ว่ากลับมาเดี๋ยวจะมาเอาคืนเปิดกลับมาปรากฏว่าคงจะตายหรืออะไรข้างหน้านะ
ครับ ไม่ได้มา
ไม่มีโอกาสได้มา
หลวงตาหอยพวกนี้มาจากไหนครับ เปลือกหอย
ห้อยเนี่ย มันมาจากไอ้คนเขามาบริจาคอ่ะ
คนเขามาบริจาคนะครับเมื่อเห็นว่าวัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
นั่นแหละนี่ไอ้คนมาบริจาคนี่ก็ เขาให้ไป5-6 ปีเขาว่ามันตายแล้วไปอยู่อินโดนีเซีย
ครับ ครับ
กลับมามันปรากฏว่ามันรู้ว่าลูกตาที่ทำพิพิธภัณฑ์มันเอาห้อยมาใส่กระสอบปุ๋ยมาให้
<laughs>
แล้วที่ไหนเขามีก็เก็บเอาไว้มั่งเขาก็มาให้กัน
ครับผม นี่เขาสัตว์มีอะไรหมดนะครับที่
นี่หัวเขาหัวทุกปีบ้านเราไม่มีแล้ว
เขา
ประเทศไทยไม่มีหมดสูญพันธุ์
เขากูปี
งัวทุกปี
ครับผม
ไปมีของ เขมร
ครับ
เขาไปเที่ยวเขมรมาแล้วเขาก็เอามาฝาก
นี่นะครับเทวรูปพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครมาตลาดสามชุกอย่าลืมแวะมานะครับหลวงพ่อหลวงตาตั้งใจเก็บมากเลยนะครับ อันนี้ลงใส่ใคร
นี่ลงห้องเจ้าอาวาสองค์กร
เขาใส่ไว้กี่ปีถึงเผา
ฮะ
เขาใส่ไว้กี่ปีถึงเผา
เขาใส่ไว้ไอ้ตอนนั้นกี่ปีหลวงพ่อกริ่ง
หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อกลิ่ง
พระเจ้าคณะอำเภอ
ครับผม
อดีตเป็นเจ้าคณะอำเภอที่วัด
ครับผม
แล้วที่ มันจะเข้าใส่ไปเผาเชิงตะกอนนั้นมันไอ้เชิงไอ้นี่มันกว้างใหญ่ใหญ่ไปใส่ไม่ได้
ใหญ่กว่า เลยเก็บไว้เป็น
เลยก็เก็บมาเลย
นี่นะครับมีใบเสมาเก่ามีพระพุทธรูปเก่านะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ไปเต็มมา
นี่นะครับที่เห็นนี่ อันนี้เป็นอะไรครับคุณตาที่เห็นอยู่นี่
อันนี้
เทวรูป
พระพรหมสี่หน้า
พระพรหมสีหน้านะครับ
สมัยลพบุรีเขา
สมัยลพบุรี
มาถวายไว้เนี่ย
ครับผม
อันนี้ นี่มาจากวัดดอนทางพระ
ครับผม
ที่วัดดอนทางพระเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์นายกของวัดเนี้ยนะ
ครับของวัดบอดอนน้ำพระ
ดอนทางพระดอนทางพระ
ดอนทางพระ แต่ก่อนนู้นไม่อยู่แล้ววัดนี้ไม่มีแล้ว
ไหน
วัดดอนทางพระเนี่ยเป็นวัดร้างยังเป็นวัดร้างหรือมีวัด
อยู่ทางโน้นอยู่ครับ ก็ มันเหลือไปหมดแล้วเหลือจะเขาเว้นไว้นิดเดียวแล้วมั้งคือว่า
นี่นะครับ
เราจัดรูป
ครับผม
เขาขุดเอาไว้ พระองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่หินทรายเลยเขาพิพิธภัณฑ์
เข้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุพรรณบุรีอู่ทอง
นั่นเนี่ย
ครับผม
นั่นแหละที่วัดนี่มา
ปู่มหาสมุทร เป็นเจ้าวาดแท้ๆเป็นนักเทศน์นักแลดัง
พระธาตุนี่พระธาตุ
ก็ไปก็ไม่ได้ไหน
ครับผม
เนี่ยผมไปก็หลวงปู่ผมต้อง
นี่นะครับพิพิธภัณฑ์นี้เปิดทุกวันนะครับ เนี่ยเข้าเยี่ยมชมได้นะครับ ฝีมือหลวงตาในวัย80 กว่า เก็บไว้นะครับ
อันนี้ขุดได้ทั้งอ๋ออันนี้ขุดได้ที่ เมื่อก่อนมันเป็นโรงแรม เป็นซ่องอาหาร พอไปขุด เจอ
ปูนโบราณ
น่าจะเป็นนาคปก ไม่แน่ใจแต่อันนี้จะคู่กับวัดมา
นี่เป็นหิน
นี่นะครับ โควิดหายแล้วหลายๆคนแวะมาที่วัดนี้นะครับ
สลัก
ครับ เปิดให้เช่าชมตลอดนะครับพ่อ
นะ
ถ้าเหตุพอกัน
มันจะเป็นเสมานี่เขาเอาไปคุยกันได้
ครับผม นี่ครับ
นี่ใบเส้นมา
ครับ
นี่ก็คุยกันได้ที่
ที่วัดนี้มัน เดี๋ยวนี้มันเป็นล้างเลือกหมด
เลยไปวัดเนี่ยไป
ครับ
มีแล้วเป็นที่เจ้าของมีเจ้าของหมดแล้ว
กิโลนึง เลยขึ้นไปตลาด
อ๋อสถานที่พบใบเสมา
ไป
กลายเป็นที่มีเจ้าของไปหมดแล้ว
หมดแล้วแต่ปรากฏว่าที่เจ้าของนั้นก็อยู่ไม่สบายไม่สุข
คือเขาจะปลูกสร้าง
ไม่อยู่ไม่เป็นสุข
แต่ทุกวันนี้ที่นั่นน่ะก็คือทำอะไรก็
ก็เคย
ไม่เจริญ
นิมนต์หลวงตาไปฉันเพลที่วัดเข้านะบอกขุดเนี่ยหลวงตาเจอแต่กระดูกพี่ทั้งนั้นที่บ้านเขา
ครับผม
ได้ที่วัด
นั่นแหละก็อยู่ไม่เป็นสุขย้ายเจ้าของไม่รู้ย้ายมาแล้วเดี๋ยวนี้
เขาก็ไปซ่อมตรงลอดลงแม่น้ำ
มาเดินมานี่ไหมที่ฟังใน
พอแล้วครับสำหรับพิพิธภัณฑ์วัดสามชุกนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ